สวัสดีค่ะเด็กๆ ในการเรียนออนไลน์กับครูนุชนะคะ ทุกคนสามารถฟังให้จบก่อนแต่ละข้อ แล้วก็กดหยุดวิดีโอเพื่อที่จะเขียนหลังจากนั้นค่อยฟังต่อในข้อต่อไปได้นะคะ ขอให้สนุกแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
มาดูในหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ข้อนี้เนี่ยเขาให้เราหาขนาดของมุมภายในที่เหลือ แล้วก็ให้เราระบุว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ โดยดูจากมุมนะคะ พิจารณาจากมุมนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราก็ต้องรู้ก่อนลำดับแรกว่ามุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีขนาดกี่องศา มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะมีมุมสามมุมรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่เขาบอกมาสองมุมแล้ว เขาบอกหนูมาห้าสิบห้าองศากับหกสิบห้าองศา หนูจะหามุมที่เหลืออีกมุมให้ครูนุชได้ไหมคะ หาได้ค่ะ ไม่ยากเลย โดยการทำไงคะ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบกับผลรวมของมุมสองมุมที่เราทราบอยู่แล้วถูกไหม ลบปั๊บเราก็จะได้มุมที่เหลือมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ห้าสิบห้าบวกกับหกสิบห้าเป็นเท่าไหร่คะ ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเหลือ หกสิบองศา มุมที่เหลือก็คืออะไรคะ มุม A มีขนาดเท่ากับหกสิบองศา ข้อนี้ หกสิบองศา ห้าสิบห้าองศา หกสิบห้าองศา จะสังเกตว่ามุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เมื่อพิจารณาจากมุมของรูปสามเหลี่ยมแต่ละมุมแล้วเนี่ย ก็จะทราบว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมแหลมค่ะ ข้อต่อมานะคะ มุม P หกสิบองศา มุม T สามสิบองศา ครูอยากจะทราบมุม E ว่ามีขนาดกี่องศา ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มุมที่เราทราบแล้วสองมุมเนี่ย หกสิบกับสามสิบรวมกันได้ เก้าสิบ หามุม E ที่เหลือโดยการนำหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบกับเก้าสิบ ก็จะเหลือเท่ากับ เก้าสิบองศา เพราะฉะนั้น มุม E เก้าสิบองศาเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ครูก็ตอบเลยมุม E มีขนาดเท่ากับหก โทษค่ะ มุม E มีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นรูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมอะไรคะ เก้าสิบองศามุมอะไรคะ มุมฉากค่ะ ข้อต่อมานะคะ มุมสมีขนาด ห้าสิบ องศา มุมวมีขนาด สามสิบ องศา รวมกันได้ แปดสิบ องศา นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมไปลบ แปดสิบ เหลือ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นมุมยอมีขนาด หนึ่งร้อย องศา หนึ่งร้อย องศานี้เป็นมุมอะไรคะ มุมป้านค่ะ เพราะฉะนั้นตอบเลยว่ารูปนี้เป็นรูป รูปสามเหลี่ยม มุมป้านค่ะ ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ นี่ค่ะ สามเหลี่ยมหอมอ เห็นว่าอะไรคะ มีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าด้านทั้งสามเนี่ยมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อด้านเท่ากัน มุมทั้งสามมุมจะต้องเป็นไงกันด้วยคะ เราเรียนมาแล้ว ก็จะต้องเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นมุมทุกมุมจะมีขนาด หกสิบ องศาทั้งหมด ทั้งหมดเลย ด้านเท่ามุมเท่าเป็นรูปอะไรคะ เดี๋ยวขออนุญาตตอบขนาดมุมก่อนนะ มุมหอ หกสิบ องศา มุมอ หกสิบ องศา ทุกมุม หกสิบ องศาหมด ด้านเท่าหมด ตอบเลยรูปสามเหลี่ยม มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็จริง แต่ข้อนี้เราพิจารณาจากมุมตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมแหลมค่ะ ข้อต่อมานะคะ มองได้ชัดมากเลยนี่ สัญลักษณ์นี้รู้เลยมุมฉาก เก้าสิบ องศา นี่ค่ะ สัญลักษณ์นี้ด้านสองด้านเท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หมายความว่ามุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นครูนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกไป เก้าสิบ จะเหลือ เก้าสิบ องศา แปลว่ามุมของครูตรงนี้เนี่ยจะรวมกันได้ เก้าสิบ องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแบ่งครึ่งเลยโดยการหารสองได้ มุมละ สี่สิบห้า องศา ดังนั้นตอบอะไรคะ มุม D สี่สิบห้า องศา มุม O สี่สิบห้า องศา เนื่องจากรูปนี้มีมุม G ขนาด เก้าสิบ องศา ทำให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม อะไรคะ มุมฉากค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่หก นี่ค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้บอกเลยว่าเขาคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนื่องจากมีด้านสองด้านเนี่ยมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านนี้ก็คือมุมที่ฐานเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันด้วย ได้เลยค่ะว่ามุมคอ สามสิบ องศา ครูหามุมที่เหลืออีกมุมหนึ่งได้ไหม ได้ค่ะ โดยการนำมุมที่รู้แล้วสองมุมคือ สามสิบ บวก สามสิบ ได้ หกสิบ หลังจากนั้นนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ หกสิบ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มุมอก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถามว่าเขาเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดคะ สามเหลี่ยมมุมอะไรคะ พิจารณาจากมุม มุมป้านค่ะ เพราะว่ามีมุมอ มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เป็นมุมป้านนั่นเอง น่าจะพอจำกันได้แล้วนะคะ ดังนั้นครูจะขอสรุปนะคะ ในการพิจารณารูปสามเหลี่ยมจากมุมนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าสามเหลี่ยมของเราเนี่ย มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เราก็จะเรียกว่า สามเหลี่ยมมุมแหลม แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีมุมหนึ่งมุมเนี่ยเป็นมุมฉาก เราก็จะเรียกเขาว่า รูปสามเหลี่ยม มุมฉาก และถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้านหรือว่ามีขนาดเกิน เก้าสิบ องศาแต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม อันนี้มุมฉาก เก้าสิบ มุมป้านคือเกิน เก้าสิบ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม มุมป้านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนน่าจะจำการพิจารณานะคะ ชื่อของรูปสามเหลี่ยมจากมุมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเรียนนะคะ พิจารณาจากด้านกันบ้างนะคะ ว่าเราจะจำได้หรือไม่นะคะ ถ้าใครยังจำไม่ค่อยแม่นนะคะ ให้ลองกลับไปอ่านนะคะ บทที่ผ่านมานะคะ ทบทวนตัวเองกันนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ